ทักษะการอ่านภาษาไทย ระดับชั้นปฐมวัยปีที่ 1 โรงเรียนปีชานุศาสตร์ การอ่านพยัญชนะไทยผสมสระ เรามาเรียนรู้สระกันค่ะ สระอา สระอาลากข้าง ภาพตา และคำด้านล่างภาพตา อ่านว่า ตออา ตา มาเรียนรู้การแทนค่าพยัญชนะไทยกับรูปภาพกันค่ะ ภาพเต่า แทนค่าเป็นตัวพยัญชนะ ตอเต่า ตอเต่ากับสระอา อ่านว่า ตออา ตา เด็กๆอ่านตามคุณครูอีกหนึ่งครั้งค่ะ ตออา ตา และกลับมาพบกันใหม่ในหน่วยต่อไปค่ะ